บทที่ยี่สิบสองเจ้ามะลิลาเจ้ามะลิลาบิดาเขาใช้ให้เฝ้าวัวต่อมาเวลาเช้าเจ้ามะลิลาไล่ไล่วัวไปที่ไร่ก็จำเพาะไปเจอไม้ไผ่เข้าลำหนึ่งเนื้อแก่ๆข้อถี่ๆมีหัวยอยอน่าจะใช้ให้ทำไม้เท้าถือแท้เจ้ามะลิลาก็เอาไม้มาว่าเออถ้าไม้นี้เข้าตำราแล้วก็ดีทีนี้เจ้ามะลิลาก็เอามือชี้กลับไปที่ทีละข้อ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 ที่หนึ่งว่าเราตีเขาเขาตีเราว่าเขาตีเราซ้ำเราตีเขาเขาตีเราไปไปมามาฉากนี้จำเพาะได้ที่คำว่าเราตีเขาลำไปก็ดีใจเสียนี่กะไรเอามือชูไม้ลำไปลำมาหัวเราะว่าเข้าตำราดีเราตีเขาเขาตีเราไม่ได้ละว่าซ้ำไปฉากนี้หกเจ็ดคำก็ว่าก็พอเวก็พอบิดาเจ้ามาลิแกก็แกจะไปดูไล่วัวก็มาเจอเจ้า มะลิลาเขาดู
มัน
ค่ะมะลิลาเข้าดูเขามัวแต่ลำไม้ว่าตีเราไม่ได้ตีเราไม่ได้ละบัวเสียไม่ดูไม่แลบัวก็เข้าไปย่ำถั่วในไร่ทำให้เสียไปห้าหกวาพอจะได้แกก็เอาไม้ที่ในมือเจ้ามะลิลามาตีเข้าสี่ห้าทีทำหูว่าเออทุลักที่จะทำก็ไม่ทำบัวเข้าไปบัวย่ำถั่วในไร่ทำไมเจ้า ไม่รู้เฝ้าแต่เอาตำราเออเธออะไรไม่รู้มาใช้ก็นี่ไม้อะไรหรือที่พ่อใช้มาตีเราที่พ่อใช้มาตีจ้าทีนี้เจ้ามาลีรู้ว่าตำราเก่าฉะนี้ใช้ไม่ได้ก็หาใช้ต่อไปไม่ บทที่ยี่สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปะพยางค์ใหญ่กลานมายามกไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอทางนอนงูตอจานขอขิงขอช้างซอซอชอชยหญิงไปชาตอตาขอทานนมโทรทางนอนดอเด็กตอตาขอทหารพาลงนอนหนูกอกะขอพึ่งขอฝาพอพันฟอฟันถอถุงมอมา
ฟังฟัง
พอสำเภาพอสำเภาโมไม้ยอยักษ์รอเรือรอลิงสอสระสอเสียสวิสีหอหีบรอจุฬาออ่างฮอนฮูกสระอะสระอาสระอีสระอีสระสระอูสระอุสระอูสระเอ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 สระอุสระอุสระอสระอสระอัวสระอัวสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระเออสระเออสระไอไม้สระไอไม้สระอาสระอาดออีดีดีดีพยโทแทแทแทชอชาโชชาชาชากเยเตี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 ยดอยไดไดดองดังดังดังไปเกเกเกไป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 มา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 เวอเอรออะไรชาชาเช้าเวลาเช้าเช้าเจเจโออีดีโยยักษ์อลันเจดีวออีวีรออาลารอเรือกลันวิลารอรอเรือเรือมออีมีรอเรือเรือมีเรือไฟเรือสำเภาเรือเรือสำเภาเรือโลเรือมีละมีไป
ละเหรอ
พยางค์ใหญ่ มีไปไปมามาในลำแม่น้ำปะดูตะโกลำใหญ่นะไฟพยางค์ใหญ่ในป่าจะว่ามีเท่าไรก็ว่าไม่ได้อะไรอะไรไม่ว่าถ้าทำร่ำไปไม่ช้าก็จะทำได้ดีดีตาดีตาดาแม่มีแม่มาพยางค์ใหญ่ชื่อนี้มีแยะสิบสามตัวหอหีบนำหน้า ตัวยอหญิงนอหนูมอมายอยาวเรือลอลิงวอแหวนหอมอหอหอนอหนาหอมอีหอมอีเอกหอมอาหอมอหอเอกหอมหอโทมาหอนออีหอรอรออีหอนอนาโทนาหอมอูหอรออือหอมไอหอมอูหมูอีหอวออีหอมไอหอนออูหนูหอยอยาโทยา อยอายาเอกาอยอูยูเอยู ไปไปหอลอยไหนไปไหนหออูหอรออีเอกอีหมูอีตอตาหอรอเอเล็กเลตาเลหอมหมูก็ไปปลาหมูป่าหอวออีหอวหัวอีหัวหอนออีหนีไปไปหนีไปโคโคโคหอรอไอใหญ่เอกใหญ่คู่ใหญ่หอนอหอยหนอไม้ไม้ตัวไม้หอมาหอหัว หอนอหนาทุน่าหัวนะกอกอหอยออยาทุยากอไฟไฟหอไม้หมายตัวไม่ไฟมาไฟไม่ไม่หอวอไอไหวไม่ไหว ดีหมีดีงูหมอเขาเอามาทำยาสู้หมาก็ให้ถือไม้สู้ไฟก็ให้ถือน้ำผู้ใหญ่ว่าก็ให้เชื่อถือหัวหน้า